สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถไถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับ สี่สิบเจ็ด แรง เป็นตัว ถือว่ายอดนิยมนะครับ ถือว่าจบนะครับ ในรถขนาดกลางนะครับ สมมุติว่าเราใช้ส่วนตัวนะครับ พื้นฐานเป็นรถไร่นะครับ แต่ก็จะมีเก็บพวกสีนะฮะ นี่อย่างเงี้ย พวกคานใบดัน ยาง หน้ายางหลังสภาพดีเลยครับ สวย เบาะหุ้มใหม่แล้วนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ ตามอายุการใช้งานของเขานะครับ โดยพื้นฐานรถไม่มีอะไรนะครับ รถเครื่องเกียร์มาปกติอยู่แล้วนะครับ ด้านท้ายมีเก็บสีเทานะครับ ไอ้พวก ซีลล้อซ้ายขวามีเปลี่ยนตามอายุการใช้งานจากเจ้าของเดิมนะครับ แต่พวกเสื้อทงเสื้อท้ายไม่มีแตกนะครับ กระทะล้อไม่มีแตกนะครับ รถไถเป็นรถใช้งานหนักนะครับ มีแตกมีไอ้นู่นไอ้นี่คือเรื่องปกตินะครับ แต่ไอ้คันนี้ก็ไม่มีนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ แป๊บไฮดรอลิกก็ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ พวกซีลล้อมีเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ จากเจ้าของเดิมนะครับ ผมก็ตรงไหนมันรั่วมันซึม อ่า ผมก็มาเปลี่ยนให้ดูให้ลูกปูลูกปืนอะไรพวกนี้ดูให้นะครับ พยายามดูให้เต็มที่นะครับ ตรงไหนที่มันมีข้อบกพร่องก็พยายาม แก้ไขให้นะครับ แต่ อย่างว่านะครับ พอไปใช้งานจริงมีจะมีตรงนั้นตรงนี้ อันนี้คือเรื่องปกติ แต่ ค่อนข้างมั่นใจว่าไอ้หนักๆเนี่ยคงไม่นะครับ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติไม่หลวมนะครับ ระบบเกียร์ shuttle แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยน้ำหนักคลัตช์เบรกปกตินะครับ รถไถนี่คือ เอาว่าเริ่มตั้งแต่สตาร์ทนะครับ ถ้าเกิดติดง่ายเครื่องปกติ อันนี้คือ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ถือว่า อ่า เอาถือว่า ได้แล้วล่ะ ส่วนอื่นนะครับ พวกเกียร์ พวกไฮดรอลิกอะไรพวกนี้ก็คือ เป็นอันดับที่สองนะครับ ไอ้เล็กๆน้อยๆเราค่อยเอาไป แก้ไขเพิ่มเติมเอานะครับ ตามหน้างานนะครับ โดยหลักก็รถอย่างว่านะครับ รถใช้งานหนักก็ดูพวกระบบ การทำงานหลักๆนะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะครับ ถ้าเกิดปกติก็อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จะรั่วจะซึมมาในพวกนี้คืออันนั้นเราค่อยไปทีหลังเอานะครับ อันนี้มีใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผานพรวนนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคานี้คือรวมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กรองทั้งหมดนะครับ ขนส่ง มีขนส่งทั่วประเทศนะครับ แต่ใกล้ๆคุยกันอีกทีนึงนะครับ โทรมานะครับ ไม่ไกลมากเอาสมมุติสักห้าร้อยกิโลอะไรเงี้ย ผมส่งให้ฟรีนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณมากครับ